เปิดค่าเช่าสถานที่แต่งงานหมากคิมเบอร์รี่ สมฐานะว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าว ค่าเช่าที่แต่งงาน เปิดค่าเช่าสถานที่แต่งงานของหมากและคิมเบอร์รี่ มุ่งหน้าสู่ประเทศอิตาลีเตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับคู่รักซุปตาร์อย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่ โดยทั้งคู่ได้โผล่เช็คอินที่ทะเลสาบโคโม สถานที่จัดงานแต่งงานเรียบร้อยแล้วสำหรับทะเลสาบโคโมหรือที่รู้จักกันดีคือเลคโคโมเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 3 รองจากการดา อยู่ตอนเหนือของประเทศอิตาลีคู่รักหลายคู่จัดงานแต่งงานที่นี่เพราะมีบรรยากาศที่โรแมนติก และรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และน้ำที่ถูกตกแต่งออกมาเหมือนดังต้องมนต์สุดๆ และแน่นอนว่าสถานที่สวยงามขนาดนี้ ราคาเช่าคงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ค่าใช้จ่ายในพิธีจะอยู่ที่ 326,555 รูเบิล หรือประมาณ 124,193 บาท แล้วแต่แต่ละช่วงว่าเวลาอัตราการแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่เท่าไหร่ นับถอยหลังเริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยากันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักซุปตาร์ช่องน้อยสีอย่างปริญและคิมเบอร์รี่ ที่ตอนนี้ปักหมุดเช็คอินอยู่ที่ประเทศอิตาลีแล้วเรียบร้อย เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่ 14 กันยายนนี้ ณ ริมทะเลสาบเลคโคโมล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่ได้อัปเดตภาพสวยๆที่ถ่ายด้วยฝีมือของว่าที่สามีสุดหล่อ เป็นภาพที่สวยงามตระการตา โอ้โห คนจะเป็นเจ้าสาวออร่าสวย ออร่าสะพรั่งเป็นแบบนี้นี่เอง